พี่อ๋อครับ
สวัสดีครับ เดี๋ยวเช้านะครับ ลุงมาแล้ว เดี๋ยวมาไหว้
อ๋อ
อย่าพากันนอนดึกหมดแล้ว
เมื่อคืนสงสัยกึบหนัก
หก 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 เปิดไปหก
บอก
อยู่กับป้านะครับ มาไหว้เจ้าแม่ตะเคียนนะครับ เราไม่ได้พูดนะครับ เราไม่ได้พูดนะครับ
โอ้ วันนี้ป้าแตนสวยครับ ใส่พอดีเลยนะป้าเนาะ สุดเนาะ
จ้า พอดีมันตัดไว้เลย
สวัสดีครับ
พอดีเลย
ลุงตูมตามครับ หน้าตาสดใสนะครับวันนี้
ดูเจ้านิกครับ เจ้านิกน่ารัก ทำตัวน่ารักมากเลย เจ้านิกตื่นแต่เช้าเลยนะ
ก็ก่อนออกเดินทางนะครับ ก็มากราบไหว้
นะครับ เจ้านิกบอกนะครับ นั่งเหงาแล้ว น่ารักครับ เจ้านิกตัวนี้นะครับ ทำตัวน่ารัก ไม่ตัวไม่สนนะครับ อยู่เฉยเลย นะครับ หน้าพระพรหมเนาะ
ขอพรก่อนออกเดินทางนะครับ